สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอมีละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง พี่ฉี่รดที่นอน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ฟ้องแม่แน่ ฉันเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายอายุสิบแปดหนึ่งคน และก็ลูกสาวอายุห้าขวบกำลังน่ารักเลย เป้ยเป้ยทำไมไม่กินข้าวล่ะจ๊ะลูก มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย บอกแม่ได้นะ แม่คะ ถ้าหนูบอกไป แม่จะเชื่อหนูหรือเปล่าคะ หนูจะบอกว่า พี่ชายเป่าเป่าของแม่ ฉี่รดที่นอนค่ะแม่ เรื่องจริงเลยนะคะเนี่ย หนูขึ้นไปดู โอ้โห ฉี่เหม็นมากเลยค่ะแม่ อะไรกันเนี่ย เธอนินทาฉันเหรอฮะยายเป้ยเป้ย ใครกันฉี่รดที่นอน ฉันโตขนาดนี้แล้วนะ จะมาฉี่รดที่นอน เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะเป้ยเป้ย อย่ามาโกหกให้แม่ฟังแบบนี้นะ เข้าใจไหม เรื่องจริงนะคะแม่ พี่ชายฉี่จริงๆค่ะแม่ หนูสังเกตมาหลายวันแล้ว ห้องพี่อะมันมีกลิ่นอับๆด้วย วันหลังแม่ลองขึ้นไปนะคะ นี่ยายเป้ยเป้ย พี่บอกว่าให้เธอหยุดพูดได้แล้วไง กินข้าวไป ถ้าเธอพูดมากแล้วก็ ฉันจะเคาะกระบาลเธอให้เลย พี่ พี่ใจร้ายจัง ฉันจะใจร้ายกว่านี้อีก ถ้าเธอพูดมากเข้าใจไหม กินข้าวไปเลย เรื่องจริงพี่ฉี่แตกแล้วที่นอน จริงๆพี่ฉี่แตก เป้ยเป้ยจ๊ะ หนูทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย มาโทษพี่เขาแบบเนี้ย มันไม่ดีนะ เข้าใจไหม กินข้าวไปเถอะ ค่ะแม่ บอกแล้วไง ยีเด็กเลี้ยงแกะ เธอพูดใครจะไปเชื่อ อีกอย่างหนึ่ง เธอก็ชอบแอบมานอนห้องฉันบ่อยๆ ใครจะไปรู้ว่าเธอน่ะ ฉี่หรือเปล่าฮะ หนูไม่ได้ฉี่ หนูไม่ได้ฉี่ พี่มาใส่ร้ายหนูเลยน่ะ กินกันเถอะจ้าเด็กๆ ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่ เฮ้ย รำคาญยีน้องคนนี้จริงๆ ยายเด็กเลี้ยงแกะ เชื่อถือไม่ได้ว่าหลังไม่ต้องมานอนห้องพี่เลยนะ เฮ้ย ฉันฉี่รดที่นอนเหรอเนี่ย นี่ เป้ยเป้ย พี่เขางอนแล้วเห็นไหม เรานี่จริงๆเลย แม่ไม่เชื่อหนู เฮ้ย หนูต้องหาหลักฐานให้ได้ ว่าพี่น่ะ ฉี่รดที่นอนจริงๆ คอยดูสิ วันนี้ หนูจะต้องรู้ให้ได้ พี่ฉี่รดที่นอน พี่โตแล้วทำไมพี่ฉี่รดที่นอนล่ะ แค่เปิดก็เหม็นแล้ว เฮ้ย นี่ไง ดวงมันเลอะเลย สงสัยจะฝันว่าไปฉี่ ในป่าแน่ๆเลย ฉี่มันถึงเยอะขนาดเนี้ย แล้วทำไมแม่ไม่เชื่อล่ะ ใช่ ต้องบอกแม่อีกรอบนึง แม่จะได้รู้ว่าพี่ฉี่รดที่นอน แม่คะ แม่ แม่อยู่ไหนคะเนี่ย แม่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  มา มาเร็วๆแม่คะ ตามหนูมาเลย ถ้าแม่อยากรู้ความจริงแล้วก็ ตามหนูมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะแม่ เอ้า แม่อยู่ทำไมคนเนี่ย หนูบอกให้แม่ตามหนูมาไงคะ เฮ้ย แม่ไม่เชื่อเรา ทำไมล่ะ ทำไมแม่ไม่เชื่อ เฮ้ย นี่ อาลิน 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 มีอะไรเหรอฮะ เรียกฉันทำไม นายก็รู้นี่ว่าฉันมีแฟนแล้ว ครั้งที่แล้วอ่ะโดนซ้อมไป นายยังไม่เข็ดอีกเหรอฮะ อย่ามายุ่งกับฉันอีก เข้าใจไหม แต่ว่าฉันยังชอบเธออยู่นะอาหลิน เธอจะเลิกกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหมอาหลิน ขอร้องล่ะ อย่าเลิกกับฉันเลย ได้โปรด อย่าเลิกเลยนะ เราเพิ่งจะเลิกกันได้อาทิตย์เดียวเธอมีแฟนใหม่แล้วเหรอ ฮะอาหลิน เรากลับมาคืนดีกัน เธออยากอะไรได้อะไรเธอบอกฉันสิ สร้อยใช่ไหม แหวน หรือว่านาฬิกา บอกฉันได้นะ ฉันให้เธอหมดเลยก็ได้ ฉันจะอดอาหาร อดข้าวเที่ยง เพื่อที่จะเก็บเงินไว้ซื้อนาฬิกาให้เธอไง สร้อย แหวน ชุดใหม่ โอเคหรือเปล่าฮะ อาหลิน นะ ขอร้อง ได้โปรดเถอะอาหลิน กลับมาคบกันเหมือนเดิมเถอะนะ นะอาหลินนะ ฉันยอมเธอหมดทุกอย่างแล้ว เพราะว่าเราอะคบกันมาตั้งหลายปี เธอจะมาเลิกกันแบบนี้ ไม่ได้นะ ถึงในนั่นเขาจะหล่อเขาจะรวย แต่เขาก็ หยุด หยุดพูดได้แล้ว รำคาญ ถ้านายยังมาตามตื้ออีกแล้วก็ วันนี้นายน่วมแน่ ฉันไม่อยากจะคบคนจน ฉันต้องการชีวิตที่ดีขึ้น เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น หยุด หยุด หยุดความคิดนายไว้ตรงนั้นเลย นี่เห็นไหม สร้อยฉันก็มีแล้ว นาฬิกาฉันก็มีแล้ว ทุกอย่างฉันมีครบหมดแล้ว นี่แหวน ทุกอย่างมีหมดแล้ว มีหมดแล้วนายต้องมาซื้อให้ฉัน เข้าใจไหม ถ้ายังตื้อไม่เลิกแล้วก็ ฉันจะให้แฟนใหม่ของฉัน ตืบนาย แค่นี้นะ ฉันไปก่อน เฮ้ย น่าเบื่อผู้ชายแบบนี้ แม่คะ ไม่เอาจ้ะลูก แม่รู้แล้ว ว่าพี่เขาฉี่รดที่นอน แม่รู้ ใช่จ้ะ แม่รู้แล้ว แต่ว่าลูกก็ไม่ควรจะไปพูดกับพี่เขาแบบนั้น เข้าใจไหมจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะพูดกับพี่เขาเอง ไอ้พวกคนเลว ไอ้พวกคนเลว ผู้หญิง ผู้หญิง เราคบกันมาตั้งสามปี ทำไม ทำไม เธอไปชอบคนที่หล่อกว่า รวยกว่า แล้วก็ดีกว่าฉันได้ยังไง ฉันอุตส่าห์ทำผมทรงนี้เพื่อเธอเลยนะเนี่ย เธอยังจะให้แฟนใหม่ของเธอ มาตืบฉันอีก ฉันไม่กลัวหรอก เพราะว่า ฉันรักเธอ ฉันจะยอมโดนตืบเพื่อเธอ แม่ครับ วันนี้ไม่กินข้าวเย็นนะครับแม่ เดี๋ยวผมนอนก่อนนะครับแม่ อะไรกันเนี่ย เธอเอารูปฉันไปประจานในเน็ตเหรอ เฮ้ย เธอใจร้ายที่สุดเลย เอารูปฉันโดนตืบไปลงเน็ต พี่ หนูขอโทษนะ หนูไม่รู้ พี่ร้องไห้เหรอเนี่ย วันนี้ขอนอนด้วยคนนะคะพี่ พี่ หลับแล้วเหรอคะ ต่อไปนี้หนูทำอะไรหนูจะคิดเยอะๆ หนูจะไม่รอพี่ จะไม่ว่าพี่อีกแล้ว พี่เป็นอะไรคะเนี่ย นอนร้องไห้เหรอเนี่ย น่าสงสารจังเลยพี่เป็นอะไรนะ เอออย่าทำฉันเลย อย่าซ้อมฉันอีกเลยนะขอร้อง พี่ร้องไห้เหรอ ใครแกล้งพี่ อย่าทำฉันเลย กลับมาหาฉันด้วยเถอะขอร้องเลยนะ ฉันรักเธอ พี่โดนรังแก จนฉี่รดที่นอนหรอกเหรอเนี่ย น่าสงสารจังเลยพี่จ๋า